สวัสดีครับ บรรยากาศวันหยุดสบายๆ แบบนี้นะครับลุงแมวก็มีข่าวลือมาอีกแล้วนะ แต่ว่าข่าวลือของ PlayStation 5 Pro คราวนี้เนี่ยมาจากเว็บไซต์ PC Gamer ซึ่งน่าเชื่อถือมากๆนะครับ ก็ลองฟังหูไว้หูแล้วกันนะเขาก็บอกว่าPlayStation เนี่ยนะครับ ตัว PS5 Pro เนี่ยนะ จะมาพร้อมกับเทคโนโลยีนะครับ ที่เรียกว่า PlayStation Spectral Super Resolution นะครับ PSSR นะ พวก DLSS นะครับ หรือว่า FSR ก็คือเป็นเทคโนโลยี Upscale นะครับ แต่ว่าเป็นเทคโนโลยี Upscale ของตัว PlayStation เองนะครับทำให้ Ray Tracing Performance เนี่ยมันขึ้นไปถึง 4 เท่านะ นั่นหมายความว่าถ้าเกิดสมมติเราเคยเปิด Ray Tracing แล้วได้แค่ 30 FPS นะครับ การประมวลผลเนี่ยมันจะขึ้นไปถึง 4 เท่าเลยนะ ก็นั่นอาจจะทำให้ได้ที่ 60 FPS 4K หรือเปล่านะ เปิด Ray Tracing ด้วยนะครับผม Machine Learning นะครับ ก็คือใช้ AI แล้วกันนะ พูดง่ายๆนะ ใช้ AI ในการทำความเข้าใจนะ เกี่ยวกับตัวเกม แต่ว่าความเด่นก็คือว่าตัวเนี้ยไม่จำเป็นจะต้องมีการใช้เกม training ก่อนนะ ไม่ต้องแบบว่ามีการเอาเกมไปเข้าที่โซนี่เนาะเพื่อทำการประมวลผลรอบนึงแล้วส่งมาเป็น patch อะไรไม่ต้องนะ สามารถประมวลผลเกมอะไรก็ได้แบบเรียลไทม์เลยนะครับผม เขาบอกว่าไอตัว PSSR เนี่ยนะ เมื่อเปรียบเทียบตัว FSR นะครับผม TAAU เนาะตัว PSSR เนี่ยดูดีกว่าการ upscale ของ AMD อีกนะ ถ้าฟังถึงตรงนี้เนาะทุกคนอาจจะบอกว่าถ้างั้นเอาเทคโนโลยีตัวนี้มาใส่ใน Play 5 ปัจจุบันได้ไหมนะคำตอบคือไม่ได้นะครับ สิ่งที่ต่างออกไปนะก็คือว่าตัว GPU เนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ 67 teraflops นะลูกมาไม่แน่ใจนะเนี่ยครับ which equates to an estimated 33.5 teraflop of FP32 compute performance ถ้าเราตัดเรื่องเทคนิคออกไปนะ พูดได้ง่ายนะครับ ก็คือว่าตัวชิปตัวเก่าเนี่ยของตัว PlayStation 5 ธรรมดาเนี่ยมันอาจจะแรงไม่พอที่จะใช้ตัวเทคโนโลยีตัวนี้นะครับ แต่ว่าตัวชิปของ PlayStation 5 Pro ที่จะใส่เข้ามาใหม่เนี่ยสามารถที่จะใส่เข้าไปได้นะครับ ตัว GPU เนี่ยอาจจะใช้นะองค์ประกอบของ RDNA 4 นะครับผม ก็พูดโดยสรุปง่ายๆนะ ลุงแมวไม่แน่ใจว่าไอ้ตัวเลข 33.5 teraflops เนี่ยมันคืออะไรนะ มันคือ PlayStation 5 Pro หรือเปล่า แต่ถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆเนี่ย อันเก่ามันอยู่ที่ประมาณ 10 นิดๆ ใช่ไหม ถ้าอย่างนั้นนะหมายความว่าตัว teraflops เนี่ยมันขึ้นไป 3 เท่าเลยนะ ก็ไม่รู้ว่าลุงแมวเข้าใจผิดหรือเปล่านะครับเนี่ย เพราะว่า which equates to an estimated 33.5 teraflop of FP32 compute performance แต่ลุงแมวอาจจะเข้าใจผิดก็ได้นะ มันเป็นเรื่องเทคนิคนะ ใครรู้ก็แชร์กันมา สรุปโดยทั่วไปเนี่ยก็คือว่ามันแรงขึ้นแหละ ตามที่เขาบอกเนาะประมาณ 4 เท่า แล้วก็ทำให้เราเปิด Ray Tracing ได้แล้วก็อาจจะได้ที่ 4K ด้วยนะครับ ตัว PlayStation 5 ตัวนี้นะครับ PlayStation 5 Pro เนี่ยน่าจะวางตลาดนะ September นะครับ กันยาใช่ไหม 2024 นะ คุยกันเยอะเลยนะครับ ตัวการวางตลาดในเดือนเดือนนี้นะท่านผู้ชมคิดยังไงนะครับ แล้วถ้าสเปคมันประมาณนี้จริงนะ จะซื้อไหมนะครับ ยังไงก็แบ่งปันกันมาได้ รวมไปถึงรายละเอียด detail ตรงนี้ด้วยนะว่ามันแปลว่าอะไรนะครับ เดี๋ยวลุงมาแปะไว้ให้ด้วย โอเค ขอให้มีความสุขวันหยุดสุดสัปดาห์ทุกท่านนะครับลุงแมวขอลาไปแล้วนะ เจอใหม่วิดีโอถัดไป สวัสดีครับผม